สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หก พฤษภาคมถ่ายทอดสดไทยพบเมียนมาวอลเลย์บอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม วันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมชาติไทยพบวอลเลย์บอลชายเมียนมารอบแบ่งกลุ่ม บี นัดที่ สาม เวลาเที่ยงตรง ลิงก์ถ่ายทอดสดช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์ด้านล่าง เดินทางมาถึงนัดสำคัญของรอบแบ่งกลุ่มแล้วกับโปรแกรมแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ณ ประเทศกัมพูชา ทัพลูกยางชายเตรียมลงสนามพบทีมชาติเมียนมานัดที่ สาม กลุ่ม บี ถ้าไทยสามารถเก็บชัยชนะนัดนี้ได้ จะการันตีเข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่มทันที ฟอร์มการเล่นผ่านมา ฟอร์มการเล่นผ่านมา สอง นัด นักตบชายแสดงฝีมือได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะมาเลเซีย สาม เซตรวด ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า และชนะทีมเวียดนาม สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ตุนไว้แล้ว หก คะแนน รั้งอันดับหนึ่งของกลุ่ม บี ส่วนคู่แข่งขันเมียนมาฟอร์มการเล่นปี สองพันยี่สิบสาม ถือว่าดรอปลงอย่างเห็นได้ชัด แพ้เวียดนาม สาม เซตรวด สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า และแพ้มาเลเซีย หนึ่งต่อสาม เซต ดังนั้นการแข่งขันในนัดนี้ ถือว่าไม่ยากเกินพลังตบทีมชาติไทย น่าจะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มได้เพื่อแข่งรอบรองชนะเลิศในวันอาทิตย์นี้ พบกับรองแชมป์กลุ่ม เอ คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าภาพกัมพูชา ซึ่งแพ้ไทยมาแล้วอย่างน่าเสียดาย ในรอบชิงเหรียญทองแดงเมื่อปีที่แล้ว ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะสามารถล้างตาผ่านด่านเจ้าภาพเข้าไปชิงเหรียญทองที่พลาดเป้ามาแล้วหลายปีได้หรือไม่ โปรแกรมการแข่งขันถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม วันนี้ หก พฤษภาคม สองพันยี่สิบหก กลุ่ม เอ เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาฟิลิปปินส์พบสิงคโปร์ เวลา สิบเก้า นาฬิกาสามสิบ นาทีอินโดนีเซียพบไทย กลุ่ม บี เวลา สิบสอง นาฬิกาเมียนมาพบไทย เวลา สิบสี่ นาฬิกาสามสิบ นาทีเวียดนามพบไทย แฟนๆ ลูกยางชาวไทยสามารถดูวอลเลย์บอลสดได้ทางฟรีทีวี ทีสปอร์ต เจ็ด หรือช่องวัน สามสิบเอ็ด และ YouTube ทางการกีฬาของประเทศกัมพูชาจะมาอัปเดตให้อีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าว เดอะไทเกอร์ ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ